เปิดอย่างเป็นทางการแล้ว วังเศรษฐี นาคราชชลบุรี วังเศรษฐี นาคราช ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เปิดต้อนรับผู้มีจิตศรัทธา สายบุญและสายมู มากราบไหว้ขอพรรับสิริมงคลกันได้ทุกวัน สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคือรูปปั้นพญานาค องค์ปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา พร้อมด้วยรูปปั้นองค์เทพต่างๆ โดยจะจัดกิจกรรมสวดมนต์ทำบุญเนื่องในโอกาสสำคัญอีกด้วย
นี่คือที่นี่นะคะ คือวังเศรษฐี นาคราชชลบุรี ตั้งอยู่ 226/26 หมู่ 4 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชาค่ะ ก็ขอเรียนเชิญทุกๆสายยานพญานาคและทุกๆสายยาน มาร่วมทำบุญที่นี่ได้นะคะ ที่นี่เป็นวังเปิดทุกๆวันค่ะ เปิดตั้งแต่เวลา 7 โมง ปิด 6 โมงเย็นค่ะ ใครอยากปังต้องมา
สวัสดีค่ะ หงฟ้านางรำนาคราชนะคะ สถานที่นี้หงจะบอกเลยว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตนะคะ จากแม่ค้าธรรมดานะคะ มาสู่นางรำเงินล้านดีกว่าเนาะก็ถือว่าหนูก็ได้โชคได้ลาภอะไรมาก็คือมาเป็นล้านแล้วนะคะ
ใช่
จากจุดเปลี่ยนที่คือเจอพี่น้ำค้างนะคะ แล้วก็มีการแนะนำในทางสายยาน แล้วก็ผลักดันนะคะ ช่วยเหลือผลักดันมาตลอดก็คือเหมือนเป็นครูคนแรก แล้วเป็นพี่สาวที่หนูรักมากเลยนะคะ ที่ทำให้ชีวิตหนูเปลี่ยนจนมาเป็นนางรำหงฟ้าได้ถึงทุกวันนี้ แล้วก็เริ่มมีคนรู้จักและงานตอนนี้ก็คือเยอะเลยค่ะ ชีวิตก็บอกเลยว่าสบายกว่าเป็นแม่ค้ามากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ บุญตางามสงวนนะคะ ก็จุดเปลี่ยนจากที่ว่ามาวางเศรษฐีนะคะ ก็คือจากพนักงานเก็บขยะคนหนึ่งนะคะ ตอนนี้สู่แม่ค้าออนไลน์นะคะ แม่ค้าออนไลน์แล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้ำค้างนะคะ มากๆนะคะ ที่แนะนำแนวทาง แนะนำ แนวทางชีวิตนะคะ ที่ทำให้เปลี่ยนถึงทุกวันนี้ก็จากคนเก็บขยะนะคะ สู่แม่ค้าออนไลน์
เงินล้านค่ะ
เงินล้านเหมือนกันค่ะ แต่2 ล้าน 3 ล้านได้แล้วค่ะ
ครับก็เด็ดเดี่ยวบุญมานะครับ ก็ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมที่วังเศรษฐี นาคราชชลบุรีของเรานะครับพี่น้ำค้างก็จะมีพาทำบุญสวดมนต์นะครับ แล้วก็ให้บริจาคทานหรือว่าเรามาสวดมนต์ร่วมกันในโอกาสสำคัญต่างๆนะครับ ก็ภาวะปัจจุบันเนี่ยคนเราอาจจะมีความรู้สึกเครียดนะคะ เรามาที่นี่มารู้สึกว่าผ่อนคลายนะครับ มาเป็นอุทยานเรียนรู้นะครับ แล้วก็แบบ ประทับใจที่มาที่นี่รู้สึกสบายใจนะครับคลายเครียดคลายกังวลทำให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้งานในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทั้งสวยรวยปังนะครับ รวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
แรงบันดาลใจของพี่น้ำนะคะ คือพี่น้ำชีวิตล้มมา แรงบันดาลใจพี่น้ำมาอยู่บ้านหลังข้างๆเนี้ยค่ะ ซื้อบ้านผ่อนบ้านหมดภายใน1ปีราคา4ล้านบาท แล้วก็แรงบันดาลใจคือขอปู่ ปู่จ๋าย่าจ๋าลูกอยากมีวังเพราะพี่น้ำไปเที่ยวที่อื่นมาเยอะ เมื่อปู่ให้ลูกแล้ว ลูก จะสร้างวังให้ปู่ มันเริ่มเป็นแรงบันดาลใจขึ้นมาในการสร้างวังค่ะ วังที่นี่เปิดมาได้แค่ปีกว่าๆเอง 30 ล้านค่ะ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ทั้งที่ทุกข์ และท่านสุข ท่านลองมามูที่วังเศรษฐีนาคราชดูนะคะ ตั้งอยู่ 226/26 หมู่ 4 ตำบลบางพระ จังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วท่านจะรู้ว่าความสุข อยู่ไม่ไกลเลยค่ะ ที่นี่นะคะมีพญานาค พญานาคา พญานาคี สิ่งที่ใหญ่ที่สุดเลยที่นี่ก็คือปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา และที่นี่ยังมีองค์พ่อพระพิฆเนศ องค์พระแม่อุมาเทวี พระแม่รัศมี มีแม่ย่าโม และมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจหลาย ๆ อย่าง อยากให้ทุกท่านลองมาสัมผัสกันดูค่ะ